สวัสดี ทุกคนจ๋าตอนนี้ 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งนะคะ ไอมาป่าความลับ วันนี้นะคะ มีเลี้ยงวันเกิดพี่ขุนนะคะ ทุกคน คุณพ่อคุณแม่นะคะ ของพี่ขุนแล้วก็พี่ชายน้องชายมากินข้าวที่บ้าน พอแขกกลับเราก็พากันออกมาป่า ป่าแห้งมากทุกคนจ๋า แห้งมาก ความแห้งไม่ปราณีใคร วันนี้วันที่ 3 กันยายนนะคะ ฝนยังไม่ตกเลยทุกคนจ้ะ เนี่ยค่ะ เห็ดขาดน้ำ พี่ขุนเอารถไปจอด บอกว่าเดี๋ยวตามขึ้นมา โอ้ย เช่นเดิมเนาะ เราเอาไปตัดที่บ้านจ้ะ มันอาจจะไม่ใช่เห็ด แต่ว่าขอเปิดนะ มันอาจจะเป็นตอไม้ <laughs> ตอไม้จริงๆ <laughs> มันก็อยากลุ้นเนาะ ว้าย พี่น้องแมว หันกลับมาเจอเห็ดแห้ง เอ้า ปาด ไอว่าเป็นเห็ดเบื่อบ่แม่นจ้ะ อันนี้เห็ดมันปูขาใหญ่ๆ กำลังจะแห้งเหี่ยวไปนะคะ แต่ว่าไอจะเอาเด้อ อ้าว พี่น้องแมว เห็ดมันก็เกิดอยู่ในความแห้งแล้งจ้ะ ฮันเด ย่างถอยลงมา ฮันนะ ฮันนะสิเนาะ อ้าย ปิดไว้จ้ะ อยากให้ฝนตกดิ ถ้าฝนตกลงมานี่นะ ไอว่าได้อีกตะกร้านึง เห็ดหม่องนี่นะ เพราะว่ามันมีเชื้อเห็ดหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าเห็ดเผิ่งเนี่ย ปีนี้คือสิบ่ได้เก็บแล้วจ้ะทุกคน มันแห้งจ้ะ มันฝ่อหมดละ Så ปิด ดอกน้อยๆ แต่ว่าขาอวบอยู่เด้อจ้ะ เย่ เจอนางเอก อันนี้เหมือนมีคนเหยียบ แต่ไม่ใช่ไอนะ เละไปหมดแล้วค่ะ มันเป็นที่ลุ่มลงไปเนาะ อาจจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ได้ ตรงนี้อ่ะ มันเป็นมอสนุ่มๆ ลงไปอ่ะทุกคนเนี่ย เห็นไหม โอ้ย แกเจอแค่นี้ไอโคตรดีใจเลยนะ มีดอกหนึ่งเล็กๆ แต่มันเหมือนเป็นรอยเท้าสัตว์เดินค่ะทุกคน มันเป็นหลุมเป็นหลุมลงไป ไอมาเจอลิงหงอนค่ะ เวลามีน้อยค่ะทุกคน ตักๆ ไปก่อน เอ้า พี่ฝนก็ถามอยู่เมื่อไหร่ว่าง ว่างนะ มันมีวันว่างทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นวันที่พี่ขุนน่ะ ถ้าไอว่างวันธรรมดาก็คือ พี่ขุนแกทำงานไงทุกคน ไม่มีใครไปส่งไอที่บ้านพี่ฝนไง เหมือนตัวเหาอะไต่หัวจ้ะตอนนี้ รู้สึกว่ามีอะไรคลานๆ อยู่ตรงหัว โอ้ เหาป่า ขึ้นหัว แล้วไอ้อะมาป่าโดยที่ว่าไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะทุกคนนะ ใส่แค่เสื้อแจ็คเก็ตมา ทับมาเลย คือเสื้อผ้าไม่ได้รัดกุมค่ะ แล้วก็ ยังไงอะ ไม่ได้มีฉีดพวกเจลป้องกันเห็บด้วยค่ะวันนี้ ด้วยความรีบนะ กลัวมันค่ำเนาะ เพราะว่าพอแขกกลับบ่าย 3ใช่ไหม พวกไอ้ก็เก็บของลงเครื่องล้างจานจ้ะ เก็บบ้านแล้วก็เก็บพอประมาณนะคะ ไม่ได้เก็บแบบเรียบร้อยมาก แล้วก็ไอ้เอาจานลงเครื่อง เอาแก้ว เอาอะไรลง เสร็จแล้วไอ้ก็เก็บโต๊ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็พากันออกมา โอ้ย เหลือแต่ลิงงอนค่ะทุกคน โอ้ ตรงนี้เยอะอยู่ แต่ว่ามันก็ ลิงงอนก็เริ่มแบบว่างอมๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปเลือกเอา ตรงนี้ดีอยู่นะทุกคน เนี่ย แดงๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ ตักเลยเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า พอดีไอเอาโกโปรถ่ายค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าแบตมันใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าพี่ขุนเขาเอาโกโปรไอไปถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นใน <laughs> งานวันเกิดเขาอะทุกคน ถ่ายเฉพาะตอนทำอาหารตอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบตหมด เพราะพี่แกใช้ถ่ายแบบ 4K อะ เออ 4K อะทุกคน มันก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่เยอะ โอ้ ตรงนี้เยอะ อ๋อ ตักมันอะตรงเนี้ย โอเค ขออนุญาตตักก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามืออีกมือหนึ่งช้อนขึ้นมาด้วย โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ดูค่ะ เยอะมาก <laughs> แค่นี้ก็ว่าเยอะนะ เยอะมาก <laughs> แค่นี้ก็ดีใจแล้วได้อะ <laughs> ส่ำนี้ก็ดีใจว่าติ โอ้ย ตักขึ้นมาทั้งต้นแบบนี้พี่น้อง ไอเดินขึ้นมาข้างบน จะไปตักลิงหงอนนะคะ มาเจอเห็ด ทุกคนดูสิ ป๊าด พี่น้องแมว เห็ดมันเกิด ป๊าด เห็ดรอไอตัวนี้อยู่ข้างทาง ข้างทางอีหลีทุกคน ไอ มอสนุ่มๆ เอา นี่จ้ะ แตกบ้างอะไรบ้าง ต่อไปก็จะเป็นการกดหาเห็ดนะจ๊ะ นี่ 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 ว้าว อยากให้ทุกคนชื่นชมนำจ้ะ ถึงมันจะแบบแห้งไปจักหน่อยนึง แต่ว่ามันก็งามอีหลี ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ พุ้นนะ ป๊าด พี่น้องแมว อื้อ <laughs> สะออน โกโปรแบตเตอรี่หมด ไอยังงมหาเห็ดอยู่จ้ะ เห็นอีกดอกนึง พี่น้อง เป็นแต่งมหาบ่จ้ะ นิ่มมากเลย นี่แหละทุกคน ป่าบ้านไอมันก็ส่ำนี้แหละจ้ะ <laughs> ปีนี้ไอค่อนข้างที่จะเซ็งมากเลยจ้ะ ที่ว่าความแห้งแล้งเนาะ มันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่พวกไออาศัยอยู่เนี่ยค่ะ ฝนสิตกมื้อใดก็บ่ตกจักเทื่อทุกคน ลมก็พัดเมฆที่แบบเป็นก้อนหนาๆ มันกำลังก่อตัวขึ้นเป็นดำๆ มืดๆ เหมือนมันจะตกใช่ไหม มันก็มีลมพัดไปพัดไป แล้วมันก็เอาไปตกที่เมืองไทย <laughs> ทุกคนส่งฝนกลับมาสวีเดนนะเด้อจ้าเด้อ <laughs> ไออันสิขึ้นไปทางเทิงจะไปตักอันหมากลิงหงอนอีกจักประมาณถ้วยหนึ่งจั่งเมือจ้ะ ยามมื้อแลงพี่ขุนเพิ่นบอกว่า เพิ่นอยากไปเที่ยวในเมืองโกเทนเบิร์กค่ะ มันมีอันงานแบบเป็นเทศกาลอาหารแบบนี้นะคะทุกคน เทศกาลอาหารนานาชาติเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปชุดนี้แหละจ้ะ ชุดนี้อยู่หมดมื้อ <laughs> โอ้ย ป่าแห้งกะด้อกะเดี้ยพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเด้อ ขอเบิ่งทางก่อนบัดนี้ เดี๋ยวสิล้ม ก้อนหินมันหลาย <laughs> ริมทางจ้ะ ไอ้ขุนว่าจะขึ้นไปเอาขากล้อง แล้วก็สิย่างกลับมา จักลาวอยู่ไสเดี๋ยวนี้
สวัสดี สวัสดีทุกคน สวัสดีจ้ะ อ้าว พี่ขุนมา <laughs> นี่คือเห็ดที่ไอได้มาจากวันเสาร์ตอนเย็นนะทุกคนนะ วันนี้วันจันทร์ <laughs> ไอเพิ่งจะมีเวลาที่จะมาทำความสะอาดนะคะ ได้เห็ดมาพอผัดอยู่นะ แต่เห็ดแบบว่าแห้งมากเลยนะคะ ก็คือไอทำไม่ทันในวันเสาร์ตอนเย็น เพราะว่าหลังจากออกจากป่าก็คือไปเข้าไปในเมืองโกเทนเบิร์กค่ะทุกคน ไปเที่ยวงาน ไม่รู้ว่าจะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรงานเนี้ย มันแบบเป็นงานสืบสานวัฒนธรรมของเมืองโกเทนเบิร์ก แต่ว่าดูๆแล้วก็คือหนึ่งมีดนตรีแล้วก็มีอาหารหลากหลายชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ไอก็ไปก็จะชอบหากินกับอาหารกินขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เดินหาซื้ออาหารแปลกๆกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารนานาชาติ ไอก็เลยชอบเรียกว่าเป็นเทศกาลอาหารนานาชาติ แต่จริงๆอ่ะเขาใช้คำว่าวัฒนธรรมนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ที่นี่ก็มีเรื่องดนตรีอะค่ะ แห้งเลย พี่ขุน ทักทายหน่อยเร็ว Kan du bara säga hej?
Hej, god morgon.
พี่ขุนเพิ่งตื่นนะคะ นางยังไม่ค่อยจะแจ่มใสเท่าไหร่ นางก็เลยไม่ค่อยอยากจะมาโชว์ตัวหรือเปล่า ถึงมันจะเหี่ยวๆไม่เป็นไรทุกคน มันแห้ง แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปล้าง ล้างดีๆ แล้วก็เอาไปต้ม เอาไปผัดนะคะ มันก็อร่อยเหมือนเดิม ดูในช่องคุณเขียวอ่ะ เห็ดทางบ้านคุณเขียวอ่ะ เห็ดผึ้งออกแล้วนะคะ แต่ทางไอมันไม่เห็นจะมีเลย แต่ไอก็ไม่ได้ไปป่าแถวบ้านไออาทิตย์หนึ่งละมั้ง อาทิตย์กว่าละ แต่ทางบ้านไอฝนไม่ตกเลยนะ แล้วเห็ดผึ้งอ่ะมันขึ้นอยู่กับน้ำจริงๆทุกคน ถ้าน้ำไม่มีมันก็ไม่ขึ้นจ้ะมันจะต้องมีความชื้นในบรรยากาศความชื้นในดินที่เหมาะสมจริงๆมันถึงจะขึ้น แต่นี้คือฝนไม่ตกเลย นะคะไอก็เลย ปีนี้ไอก็เลยถอดใจแล้วทุกคนไอถอดใจแล้วว่าไออ่ะคงจะไม่ได้เก็บเห็ดผึ้งแล้ว หรือถ้าได้เก็บถ้าโชคดีจริงๆก็คือได้เก็บแค่ประมาณอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนกันยาหรือปลายกันยาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะวันนี้วันที่5ฝนยังไม่มาเลย จริงๆ คือถ้าจะบอกว่าฝนไม่ตกเลยเหมือนความโกหกเนาะ เอาเป็นว่า วันเสาร์ที่เราเข้าไปในเมืองโกเทนเบิร์กอะ ฝนมันกระจายมา เราเห็นเมฆดำๆเป็นก้อนเลยทุกคน ก็เดากันกับพี่ขุนว่ามันไปตกที่ไหนพี่ขุนว่ามันไปตกที่โกเทนเบิร์กมันตกที่โกเทนเบิร์กจริงๆแต่มันตกแบบ เหมือนเรา มีน้ำในฝักบัวแล้วฝักบัวเล็กๆแล้วเหวี่ยงอ่ะทุกคน ให้มันกระจายไปทั่วพื้นที่แค่นั้นแหละ ประมาณ ไม่ถึง5นาทีที่ฝนหยดลงมาตึ๊ดๆๆแล้วมันก็หายไป ไอกับพี่ขุนไม่มีร่มไม่มีหมวกอะไรเลยยืนกิน อาหารไทยอยู่ นะคะ ไม่เปียกอะคิดดูแล้วกัน <laughs> ไม่มีความรู้สึกว่าเปียกชุ่มอะไรเลยค่ะ <laughs> พี่ขุนกำลังจะกินข้าวโอ๊ตนะคะไอก็ มีกาแฟนะคะ เมื่อเช้าไอ ตื่นมาอาบน้ำ ตื่นมาก็อาบน้ำเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จไปเปิดดูในไลน์นะคะเห็นแม่ เขาเมนชั่นมาหาไอนะคะ ไอกี้อะไรไอก็เลยเอ๊ะเป็นไรอะก็เลยโทรกลับนะคะคุยกับแม่กับพ่อประมาณ เกือบ40นาทีก็ไม่มีอะไรแม่เขาหัดเล่นโทรศัพท์ โทรศัพท์แม่ก็มี มาหลายปีแล้วนะทุกคนแต่แกแบบ แกเล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นส่วนใหญ่จะเอาไว้รับสายหรือก็โทรออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ไลน์อะไรเงี้ยแกก็จะแบบ คือแกอ่านได้แต่เวลาแกจะพิมพ์อะแกมองไม่เห็นแป้น สายตาก็ไม่ดีอะไรเงี้ยแม่ แกก็เลยจะชอบกดรูปการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่ดีแกกดเมนชั่น ไออะไอก็เลยฮะ มีอะไรอะไรเงี้ย โอเค ไอก็เอาเห็ดมาให้ดูเนาะ แค่นี้แหละทุกคน ไปป่าก็ได้นู่นได้นี่มานะคะ คือใจมันรักอะเนาะ วันที่ไปป่าก็คือหลังจากเลี้ยงข้าวญาติๆ เสร็จนะ ก็ได้ลิงหง่อนเนาะ ลิงหง่อนที่ไอตัก ตัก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 อะทุกคน ต้มแยมได้ 1 โหล 1 ขวดโหลอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยได้อีกหน่อยนึงนะคะ ตัวในถ้วยนี้ในกล่องอาหารนี้ก็จะเอาไว้กินนะคะ แต่ตัวนี้จะเก็บไว้นานหน่อยนะคะ ไอใส่สารกันเสียลงไปนิดนึงประมาณเศษ 1 ส่วน 3 ช้อนชานะคะ ใส่น้อยมากๆ นะคะ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ ในเวลาอันน้อยนิดของไอ แต่ว่าไออะเก็บบลูเบอร์รี่โดยที่ไอไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เพราะว่ามันจะมีในคลิปอะที่ไอบอกว่าเดี๋ยวไอจะเดินขึ้นไปข้างบนภูเขานะ เพื่อที่จะไปเก็บเจ้าลิงหง่อน แต่ปรากฏว่าพอขึ้นไปบนเขาอะ จุดที่เป็นลิงหง่อนอย่างเดียวมันหายไปทุกคน หรือไอหาไม่เจอ แต่ไอไปเจอจุดที่เป็นเฉพาะบลูเบอร์รี่อย่างเดียวนะคะ เมื่อวานตอนไอส่งไลฟ์ไอได้เอาให้พี่ๆ น้องๆ ที่ไลฟ์ดูแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวไอจะให้ดู ไอยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย ไอคัดกรองแล้วก็ใส่โถไว้นะคะ นี่ อุ้ย มันลูกใหญ่มากอะทุกคนจ๋า ดูดิ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ แต่ว่าใดๆ แล้วเนี่ยมันก็จะมีลูกที่แตก เพราะว่าบลูเบอร์รี่มันงอมงอมมากๆ เลยนะคะ งอม ทีนี้พอเราเอาที่ตักอะไปแตะไปขูดมันอย่างเงี้ย มันก็แตกค่ะ เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วบลูเบอร์รี่ช่วงนี้เลยนะ เก็บด้วยมือเปล่าอ่ะจะดีที่สุดเลยนะคะ แต่เผอิญว่าไอไปค่ำแล้วก็ไม่มีเวลา ไอก็เลยใช้วิธีการนี้ ตัวนี้ไอคิดว่าไอจะใส่ถุงแล้วก็ฟรีซไว้นะคะ เผื่อจะส่งต่อให้คุณย่านะคะ เวลาไอให้คุณย่าไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็นบลูเบอร์รี่อะไรเงี้ย คุณย่าเขาจะเก็บใส่ฟรีซ แล้วก็บางทีแกกินข้ามปีเลยนะ อย่างเมื่อประมาณเดือนที่แล้วที่ไอไปอ่ะ ก็ได้กินของหวานที่ทำจากบลูเบอร์รี่นะคะ ใส่นมนะคะ คุณย่าก็บอกเนี่ยบลูเบอร์รี่ของไอนะ ที่เก็บมาให้ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ คุณย่าเพิ่งจะเอามากินปีนี้นะคะ ก็ที่ไอให้ก็คือ เอาให้เป็นกล่องๆไปเลยอะค่ะ 2 ลิตรอะไรก็ว่าไป แล้วก็บางทีไอก็ต้มเป็นแยมนะคะ ก็แบ่งไปให้ขวดนึง 2 ขวดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่คุณปู่คุณย่าเขาก็จะชอบเดินไปที่ตลาดในเมืองที่เขาอยู่อะค่ะ มันจะมีตลาดสดนะคะ แล้วก็จะมีคนไทยอะเอาบลูเบอร์รี่ เอาลิงงอนเบอร์รี่ แล้วก็เอาพวกเห็ดนะคะ เห็ดมันปูเอย เห็ดดำเอย มาวางที่ตลาด แล้วคุณปู่คุณย่าเขาก็ชอบไปซื้อนะคะ คือท่านก็ซื้อทานด้วย แล้วก็ได้รับจากไอไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คุณปู่คุณย่ามางานวันเกิดพี่ขุนนะคะ ก็พี่ขุนก็ได้ของขวัญเป็นเงินนะคะ ใส่ซองมานะคะ มีคุณพ่อให้ คุณพี่ชายให้นะคะ แล้วก็คุณย่าถือช่อดอกไม้เล็กๆมา เดี๋ยวไอจะให้ทุกคนดู มันน่ารักมากๆเลย <laughs> ไอว่าจะจบคลิปก็จบไม่ได้ เพราะว่าไออยากให้ทุกคนดูนะคะ นี่เป็นช่อดอกไม้นะคะ ที่เป็นพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่งที่เราสามารถที่จะเก็บยอดกินได้ แล้วก็กินฝักได้นะคะ เหมือนคล้ายๆเป็น เขาเรียกพืชตระกูลถั่วที่ไอเคยไปเก็บมากินนะทุกคน แต่จะกินยอดมันใช่ไหม นี่ อันนี้จากน้องชายค่ะ น้องชายเขาจะชอบให้ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เป็นกุหลาบหินนะคะทุกคน อันนี้ของคุณย่านะคะ แล้วก็นี่เลย นี่เป็นช่อดอกไม้ที่ไอซื้อให้พี่ขุน คือวันเกิดพี่ขุนนะจริงๆอ่ะ มันตรงกับวันศุกร์ มันตรงกับวันศุกร์ แต่ไออ่ะวันศุกร์ไอทำงาน ทีนี้ไอหยุดวันพฤหัสวันเดียว ไอก็เลยเข้าไปในเมืองคนเดียววันพฤหัสนะคะ แล้วไปซื้อของขวัญให้เขา ไอซื้อเสื้อเชิ้ตให้พี่ขุนสองตัวนะคะ เป็นเสื้อแบบมียี่ห้อนะคะ ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะคะ สองตัวก็ไอหมดเงินไปประมาณ 1,800 โครนนะคะ และไอก็ซื้อช่อดอกไม้ให้พี่ขุนหนึ่งช่อนะคะ ซื้อหนึ่งช่อนะคะ แล้วก็เอามาปักลงแจกันให้นะคะ ไอไม่ได้ให้ดอกกุหลาบนะคะ คืออยากให้มันหลากหลายนะคะทุกคน ความรักมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นดอกกุหลาบอย่างเดียวใช่ไหมคะ <laughs> หลายคนอาจจะคิดว่าช่อดอกไม้อะให้สามีให้คนรักควรจะเป็นดอกกุหลาบไหมอะไรเงี้ย มันก็จริงนะคะ แต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่า ความรักอะ ความเอาใจใส่อะไรเงี้ย เรามีให้กันอยู่แล้วทุกวันนะคะ ความรักมันอาจจะไม่ต้องแสดงออกด้วยสิ่งของหรือว่าพูดว่ารัก แต่ว่าการที่เราปฏิบัติให้กันในแต่ละวัน ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เป็นห่วงเป็นใยอะไรเงี้ยค่ะ ความรู้สึกมันสัมผัสได้นะคะ จากการกระทำนะคะ ไอก็เลยคิดว่าดอกไม้จากไออ่ะ มันอาจจะไม่ได้สื่อถึงความรักอย่างเดียว แต่มันคือไออยากให้แค่รู้สึกว่าเขาได้รับดอกไม้ มีความสดใสสดชื่นในชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ ไอก็เลยเลือกดอกไฮเดรนเยียนะคะ นี่ ทุกคน มันดูไกล มันดูใกล้ไม่ได้เพราะกระถางมันใหญ่มาก กระถางมัน ไอไม่ใช่กระถางสิแจกันเออกระถาง แจกันไอซื้ออะแจกันเนี่ยไอก็ซื้อใหม่เลยนะทุกคนซื้อจากอีเกียเนี่ยค่ะ ซื้อเพื่อที่จะให้มันเหมาะกับช่อดอกไม้ช่อนี้ให้พี่ขุนนะคะ ตึง <laughs> นี่ ไอตั้งขากล้องขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะคะ ให้ทุกคนเห็นแจกันดอกไม้ที่ไอ จัดให้พี่ขุนนะคะ ไอก็ไปเลือกดอกไม้เองนะคะ ว่าจะเอาดอกนี้ใบนี้นะคะ ผสมกันก็จะให้มันมีเขียวชมพูขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนึกถึงพอเลือกดอกไม้ให้เขาก็ นึกถึงธีมงานแต่งของตัวเองนะคะ ที่แบบจัดดอกไม้นะคะ ด้วยดอกบัว สีขาวสีแล้วก็เอาสีเขียว แล้วก็มีสีชมพูแซมเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ทำให้นึกถึงบรรยากาศตอนแต่งงานเลยแหละ ตอนมอบช่อดอกไม้ให้พี่ขุนนะคะ ก็โอเควันนี้คลิปของไออาจจะมีไม่เยอะนะคะ แต่ก็พยายามที่จะรวบรวมมาฝากทุกคนนะคะ ไออะไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนคือไออยู่ในโหมดของการทำงานนะคะ แล้วก็เวลาทำงานมาเลิกดึกๆ ไอก็ไม่ได้ทำคลิปค่ะทุกคน เพราะว่าด้วยสภาพมันไม่ไหว <laughs> สภาพไม่อยากให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้สายตาไอแย่มากนะคะทุกคนไออะไม่สามารถที่จะเพ่งจอโทรศัพท์ได้นานๆ แล้วเวลาที่ไอตัดต่อคลิปไอก็ต้องคือไอทำงานในโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะคะ แล้วรู้สึกว่าสายตาไอแย่ลงมากๆนะคะ ก็เจ็บตาก็เลยอยากจะทำคลิปแบบห่างๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงเป็นใยคิดถึงนะคะ ถามถึงแล้วก็ขอบคุณที่รอไอนะคะ ก็ถ้าไอมีโอกาสเมื่อไหร่นะคะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกเมื่อไหร่เดี๋ยวไอจะเข้าป่าแล้วก็ไปดูเห็ดไปเก็บเห็ดให้ทุกคนชมอีกนะคะ ทุกคนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยไหมคะ สวยไหมคะ ไอคิดว่าสวย